ช่องเจ็ดอบอวลไปด้วยรัก พระนางชื่อดังคบกันอย่างเป็นทางการแล้ว ส่งท้ายปีด้วยความรักอบอวลจากคู่รักนักแสดงช่อง เจ็ด เอช ดี บิว ณัฐพล และวีซ่า สิมิลัน ที่คบหาดูใจกันมาได้ ห้าถึงหก เดือนแล้ว แม้ทั้งคู่จะยังคบหากันได้ไม่นาน แต่ก็เต็มไปด้วยความหวานและความสุขที่ร่วมสร้างกันมา ล่าสุดบิวได้มีการโพสต์ภาพคู่กับวีซ่าในโอกาสวันเกิดของแฟนสาว พร้อมกับแคปชั่นสุดอบอุ่นที่เผยความรู้สึกสุดพิเศษ โดยบิวนั้นได้เขียนไว้ว่าขอบคุณนะคะที่สร้างสีสันให้ชีวิตพี่ วันเกิดปีนี้ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน สนุกกับการใช้ชีวิตและน่ารักแบบนี้ตลอดไป Happy birthday to you ทั้งคู่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์อย่างชัดเจน และมีการแชร์ช่วงเวลาดีๆด้วยการผ่านโซเชียลมีเดียให้แฟนคลับได้ร่วมยินดี ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่กำลังได้รับความสนใจจากแฟนๆ และนับเป็นเรื่องราวความรักที่อบอุ่น และน่ารักไม่น้อยในช่วงท้ายปีนี้ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ